คุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ ท่านนะคะ อาจจะมีความกังวลหรือข้อสงสัยนะคะ ว่าถ้าลูกเราเรียนโรงเรียนอินเตอร์แล้วเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเท่านั้นหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าในปัจจุบันนะคะ โอกาสทางการศึกษานะคะสำหรับเด็กอินเตอร์นะคะ เปิดกว้างมาก ๆ เลยค่ะ เด็กอินเตอร์ในปัจจุบันนะคะ สามารถที่จะไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัยได้อย่างหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยในไทยนะคะ ทั้งภาคไทยและภาคอินเตอร์นะคะ รวมไปถึงมหาวิทยาลัยในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษ อเมริกา แคนาดา นิวซีแลนด์ หรือออสเตรเลียนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ ฟังแบบนี้แล้วนะคะ เชื่อแน่ว่าคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังคิดชั่งใจอยู่นะคะว่าโรงเรียนอินเตอร์จะจำกัดให้ลูกเราไปเรียนได้แค่ที่ต่างประเทศอย่างเดียวหรือเปล่านะคะ น่าจะคลายความกังวลตรงนี้ไปได้นะคะ และสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ให้ความสำคัญในด้านของการลงทุนเพื่อการศึกษาของลูกนะคะ และอยากจะร่วมกันพัฒนาลูกนะคะ ให้ดีขึ้นในทุกๆวัน สามารถติดตามสาระดีๆ ได้ที่เพจลงทุนมัมเลยค่ะ